อ่ะเจริญพรญาติโยมพบกับพระอาจารย์ไพวันที่ประหลัดทั้งหลังกล่องพี่น้องญาติโยมนี่เป็น งาน ทำบุญแจกข้าวหาคุณพ่อผู้ใหญ่วันดียั่งยืนพี่น้อง เงื่อนเป็นเสียชีวิต ไปได้ สองสามมื้อนี้ขึ้นมา สวดมนต์ ทำพิธีพี่น้องยามตอนแลงๆญาติโยมมาพ้อกันทางหลังกล่อง พระอาจารย์เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เพื่อนสมิตรสหายของคุณพ่อพ่อใหญ่ท่องพ่อใหญ่วันดียั่งยืน ตอนนี้เพิ่นก็ได้เสียชีวิตแล้วพี่น้องญาติโยมเลยเพิ่นก็ เสียโรคชราโรคผู้เฒ่าอายุเพิ่นก็แปดสิบกว่าปีเกือบเก้าสิบพี่น้องญาติโยม ลูกหลานเพิ่นกำลังเนี่ยตอนนี้กำลังจะทำพิธีพี่น้องอาราธนาศีลอยู่ แล้ว แนวใดพระอาจารย์ก็สิเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องญาติโยมเบิ่ง เพราะว่าอาจสิบ่ได้บรรยายพี่น้องญาติโยม ให้พี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศไปนำกันพี่น้อง อ่ะตัดตอนมาตอนที่ เอาอัฐิเข้ากำแพงวัดพี่น้องญาติโยมพระอาจารย์บ่ได้ถ่ายก็ตัดมาให้พี่น้องเบิ่ง รวดเร็วเลยพี่น้องญาติโยมตัดมาตอนเอา
เอาบ่แม่น
อัฐิเข้าเอาให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ทางบ้านพระอาจารย์นี่เพิ่นเอาเข้ากำแพงวัดพี่น้องเพิ่นบ่เอาเข้าธาตุภาษาอีสานเขาเอิ้นธาตุ
อธิษฐานอธิษฐาน
ภาษาอีสานเอิ้นว่าเอากระดูกเข้าธาตุตอนนี้ก็ เอาเข้ากำแพงวัดนี่คือเป็นซ่องเฮ็ดเป็นซ่องเป็นซ่องไว้พี่น้องญาติโยมผู้ใดเสียชีวิต ลูกหลานก็เอามาเข้าไว้นี่แหละคือบ้านใหญ่ ของเฮาพี่น้องญาติโยม
เอาบ่เอาให้ก่อน
บ่ไผทุกคน ความเจ็บความตายนี่แขนคอคู่บาดย่าง
เอาเอาให้
ตื่นมาเช้าเห็นหน้าจังว่ายั่งพี่น้องญาติโยม
เอาให้บอกครับ
พี่น้องญาติโยม มัน
ไว้อย่าปากอย่า
ทำบุญไว้หลายๆพี่น้องบ่ว่าไผ ทุกคนต้องได้มาอยู่วัด เบิดพี่น้องนี่แหละ ที่เขาว่าบ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านบ่ไปทางใดนี่บ้านตัวนี้บ่ขาย ก็บ่ได้บ้านตัวนี้มาอยู่นี่เบิดผู้คนพี่น้องแม่นสิ สิอยู่เร็วหรืออยู่ช้านี่แหละเขาเอิ้นว่าบ้านใหญ่ แม่นตัวพระอาจารย์เป็นผู้บรรยายให้พี่น้องญาติโยมฟังนี่ก็ได้มาเข้านี่คือกันพี่น้องได้เข้ามาอยู่วัดนี่แหละพี่น้องญาติโยม เขาเอิ้นบ้านใหญ่ เฮาบ่มีหยังมันเป็นเรื่องสมมุติพี่น้องญาติโยม ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องสมมุติสมมุติเบิดพี่น้องญาติโยมเลย มันเป็นเรื่องสมมุติทั้งนั้นเลย นะให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
เอานี่สามคนนี่จมเอาเข้าละเอาเข้าไป ผู้นี้นั่นขอ
เข้าแล้ว
ลูกเขา ผู้นี้เออนี่น้อง ถ้ามันหลมหลม
ล้มบ่ เสียนเสียนหาเพื่อเสียนหาให้มันล้ม เสียนหาให้มันล้ม
บ่ลงค้อนมา
บ่ล้มเอาค้อนมาเคาะไป
นี่ค้อนนี่ใช้ค้อน
เออ
เอาไปไปเข้าเด้อไปเมื่อมาโค้งมึงเอากระจกเข้าเออเอาแม่เข้าไปเออวาง
กูไปนอนแล้วกูต้องห้ามให้กูอีกบ้านโคกก็ดี
เอาบ้านนี้ไปอย่าไปแตกแถวเขาบอกว่าอย่าแตกแถวเอาผักกระดังลง
เออ
ไปอยู่ใส่อยู่เก่าบัดนี้
บ้านนี้ ขอขมาเพื่อนได้บ้าน ขอขมาเพื่อนก่อนมานั่งพี่
เขาไปนั่งแถว
นั่งลงได้บ่ฮะยืน
นั่งเป็นแถวนั่งเป็นแถว
นั่งแถวกันนี่ หันหน้ามาพี่หันหน้าเข้ามาพี่เรียนเที่ยวแล้วหันหน้ามาพี่ อย่ามึนบ่ ลูกเผา หัวโบราณอย่าอยากใช่ไหมแม่ นั่งลง อ่ะพนมมือขึ้น พนมมือขึ้น เอาเอาน้ำลังเด้อ สาธุ สาธุ
สาธุ
อุกาสา
อุกาสา
วันทาคมมอบ
วันทาคมบอ
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อมกะนอบน้อมผมลงนะแม่เลย ผมเกตเกษา
ขอเกษา
ขอขมา
ขอขมา
คุณบิดา
คุณบิดา
มารดา
มารดา
ผู้เป็นบ่อเกิด เจ้าผู้เลิศ เลี้ยงลูกวังผล
เลี้ยงลูกวังผล
กำบันดล
กำบันดล
หนีไปจากโลก
หนีไปจากโลก
ลูกหลานโชค
ลูกหลานโชค
นำเจ้าบ่ไหล
นำเจ้าบ่ไหล
มีใจใส่
มีใจใช้
คิดถึงคุณเจ้า
คิดถึงคุณเจ้า
พากันเท่า
พากันเท่า
จับจัดตั้งเจดีย์
จัดตั้งเจดีย์
บรรจุอาทิ
บรรจุอาทิ
ก็กวมเอาไว้
ก็กวมเอาไว้
ทำทานให้
บรรยากาศเอาอัฐิเข้าเจดีย์หรือเข้ากำแพงวัด
ขอให้ดวงวิญญาณ
ของพ่อใหญ่วันดียั่งยืน
พ่อแม่จงหู
พ่อแม่จงหู
อยู่นำมู
อยู่นำมู
พบไกลพบไกล
พบไกลพบไกล
รีบมาไว
รีบมาไว
รับทานหุงข้า
เรื่องข้าลูกข้า
เขาตั้งหน้า
เขาตั้งหน้า
ไปเกิดสวรรค์
ไปเกิดสวรรค์
กรรมอันใด
ในการมันใด
ลูกหลานผิดพลาด
ลูกหลานพิพาท
ขออนุญาต
ขออนุญาต
พ้นจากเวรกรรม
พ้นจากเวรกรรม
ให้ท่านนำคำสู่ทุกอย่าง
ให้ท่านนำคำสุดทุกอย่าง
อย่าเหินห่าง
อย่าเหินห่าง
ตุ้มลูกตุ้มหลาน
ตุ้มลูกตุ้มหลาน
ทุกตน
ทุกคน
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 ขอให้ลูก
ขอให้ลูก
ขอให้หลาน
ขอให้หลาน
มีข้าวของเงินทอง
มีของของเงินทอง
ไหลมาเทมา
ไหลมาเทมา
สาธุ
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 อนุโมทา
อนุโมทนา
เข้าไปอนิจจจบ จบแล้ว จบแล้ว
พูนพูนไปเอาเพิ่นขึ้นบ้านวันแล้ว
เอาอันน่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปเขาจะไปจะ
เอาน้ำแล้วหัวขึ้นไป
เอามาถ่ายรูป
เดี๋ยวให้
มาเลยหันหน้ามาพี่พี่
ครูบามัน
หดน้ำขึ้นมาอยู่ อย่าพาโอ้ขึ้นหลายเพิ่นสิหดน้ำขึ้นมาอยู่นี่
หดบดสุคนเลยสุโตเลย
มันตัวมันจะได้หด
เอาตรงต่ำๆไว้
ลบลบลบ เอาลงต่ำๆนี่
อย่าเบรกเออเอาลง
โอ้ยยืนขึ้นแล้วนี่ไป
มานี่มา
มาไผสิหดก่อนบัดนี้
ไป
เอาอย่าเผาเอาเขือ
อย่าเผา
อย่าเผาอย่าเผา
เป๊ะเป๊ะมาต่อเลยนี่คันมีน้ำ
ไปเลยนี่มันเร็วเลย
ไปพอเอ้ยขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า เจอที่คนทุกข์
คิดหน่อย
ไปพูดไปขึ้นช่วงสวรรค์ชั้นฟ้า ว่าบ่ทุกข์บ่ยาก
จักยังกันเนี่ย อ่ะนี่ละตัวสิเอาบุญเพิ่งขึ้น ละตัวนี้ละตัวสิเอาเพิ่นขึ้นสวรรค์ เอาธงใกล้ขึ้นตัวนี้ตัวขึ้นสวรรค์ <laughs>
ตามตัวบ่ยากแล้วมันตายยังเอา เสียวันที่สิบสองเสียเสียวันที่ยี่สิบเอ็ด
ว่าแล้วพวกไทยให้ลูกมารับได้ผมให้เลี้ยงกันนี่จะพูด เสียว่าสั่น
ไปมา เอามา
เอายกยก ยกขึ้นนี่ล่ะตัวยกขึ้น
บ่บ่ล้ม
จบแล้วแล้วนี่เราขึ้นแล้ว
เสียมเอาขึ้นรถบัด
ขึ้นสวรรค์แล้ว
พร้อมนี่ อันนี้บ่อยากเอาเมื่อป้า
อ่ะจบสำหรับพี่น้องญาติโยมคลิปนี้ เอาพ่อใหญ่วันดีขึ้นสวรรค์ จบใครมักใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง